ทานขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วไปไปต่อไกด์พาไปไหน
แกจะพาไปดูจ้า
ไปเลย ไปแล้ว
จะไม่เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะว่าไอจะพาไปไหนจะส่งไปแล้วจะไปทางจะไปไหนดีนะ
ทางไหน ทางไหนเนาะ หลงทางเปล่า
ไม่
ไม่หลงนะไกด์ไม่หลงนะ
ไม่หล่นจ้ะ
โอเคไปเลย
แต่เราไม่ได้กลับบ้านนะจ๊ะ
โอเค กินอิ่มแล้วน่าจะกลับบ้านนะ
ไม่จ้ะ
เพราะยังเที่ยวไม่เสร็จเนาะ
ใช่เพราะว่ามันมี
มันยังมีอะไรให้เที่ยวเยอะเลย
มีหนึ่ง นี่มีส้ม
โอเคไปเลย
เอาส้มมากินด้วย
ขโมยเข้ามาเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ของเล่นของตัวเอง
โอเค อ๋อของเล่นของไกด์ โอเคไปแล้วไวๆเร็ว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 
ไกเจอผี ไกเจอผี
ผีอะไร
เนี่ย
ผีเสื้อ
ไม่ใช่
ไปเร็ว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 เดินลงไปเดินไปเดินไป
เสื้อ แมงมุม
เมื่อกี้เราเดินออกมาทาง ประตูเนาะ
ใช่แล้วก็ต้องออกไปทำมาดูเหมือนเดิม
ประตูโบราณ โอเคไป เพราะว่าออกไปทางประตูเหมือนเดิมเราจะไปเจอ ไดโนเสาร์
แล้ว ห้ามบอกทุกคน
เอาเหรอโอเคไป
แต่ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะอีกอันหนึ่ง
คือ
ว่ามีคนหลอก
โอเคมันคืออะไร
ฮะ
ยังไม่บอกใช่ไหม
ยังไม่บอก
โอเคไปงั้น
อามาเกตอะอามาอามาเกต
เดินไปเลย โอเค โอ้คนเริ่มทยอยมาแล้วเนาะ
แค่มาเยอะเลย
เออ ทยอยมาแล้วเริ่มเยอะมากขึ้น โอ้นี่ไง โอ้เย็นสบายมากเลย
อะไรว่า
ลมเย็นมากเลยเนาะ
อะไรว่า
โอ้ฝั่งนี้มีน้ำพุด้วยดู โอ้น้ำพุอยู่ฝั่งนู้นสวยงามเลย ไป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  โอ้เขารดน้ำระวัง เขารดน้ำเขารดน้ำระวังเลย
กดเติม
โอเคเหมือนฝนตกอ่ะ ไปเร็ว
ไปตรงไหนอะจะไม่บอก
นี่ค่ะเดินมาค่ะเดินมาฝั่งนี้ค่ะ เร็วค่ะ นู่นครับไปฝั่งนู้นค่ะ ทำไมไกด์ลืมล่ะคะ
ไก่จะไม่ได้อะ
เออให้นักท่องเที่ยวบอกได้ไงเรา
ไก่รู้จัก
ใช่ไหมล่ะ
ตามไกด์มา
แกล้งลืมเปล่า
เดี๋ยวจำจำทางได้ไหมไกด์ทำได้นะแต่ไกด์ไม่บอกทางนี้หรือทางนี้
โอเคทางโน้นเนี่ยนี่ทางนี้แหละ ไปเลยไกด์เดินนำเที่ยวเลยเดินไปก่อนเลย โอ้นี่ฮะจริงๆมันจะมีร้านอาหารด้วยนะไทยอิตาเลียน นี่อ่ะ โอ้สวยงามมากเลยดูสิเนาะ
มีไฟแดงไฟเขียวไฟเหลืองด้วย
ตอนกลางคืนก็จะมีเปิดไฟเนาะใช่ไหมไปเราเดินไปเราเราเดินไปดูซุ้มประตูไผ่
ใช่
หรืออุโมงค์ไผ่ไปไปดูอุโมงค์ไผ่ก่อน เร็ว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 ไกด์กินอิ่มแล้วเดินช้ามากเลย มันต้องเดินไวๆสิ โอ้
ไกด์ถือให้ไกด์หน่อย
โอเค กระเป๋า ไกด์นี่หนักมาก สงสัยมีแต่เงิน
ถึงแล้ว
โอเคมันคือ คืออะไรลูก
ไม่รู้
เราเดินไปฝั่งนี้ฝั่งไหนก่อนเราเดินไปฝั่งนี้ก่อนดีกว่า
ไม่
เนี่ยเดินฝั่งนี้นี่ไปเดินดู
ไกด์กลัวมากเลย
มันมีอะไรรู้ไหมเนี่ยมาดูฝั่งนี้นี่
ไดโนเสาร์
โอ้
น่ะไกด์กลัวไดโนเสาร์อ่ะ
โอ้นี่ไดโนเสาร์เดี๋ยวเราเข้าไปดู
ไป
แต่ตรงนี้มันจะเป็นเหมือน อะไรลูก
ของคน
ไผ่ไผ่ จีนที่ไหนญี่ปุ่นเนี่ยนะ
จีน
เหรอ
เออ
เอาดูนะฮะไม่รู้ว่าไกด์พา มาประเทศญี่ปุ่นหรือว่าประเทศจีน <laughs> แต่ที่แน่ๆคือ มีอุโมงค์อะไรด้วย อุโมงค์อะไรลูกมานี่ค่ะมานี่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  มานี่ค่ะ นี่เลยโอ้นี่เห็นหน้ามาดูนี่สวยเลยมานี่ ฟังมาออกฟังนี่ล่ะ
ไกด์ด้วย
เออ โอ้นี่ฮะมันจะเป็น
ไกด์ด้วยเดี๋ยวไกด์รอตรงนี้นะ
<laughs> โอ้ไกด์ลอดไปฝั่งนู้นแล้วไกด์ลอดไปฝั่งนู้นแล้วนี่เวลาเราเดินเข้ามาฝั่งนี้ฮะโซนนี้จะเป็นโซนของ อุโมงค์ไม้ไผ่นี่ฮะทำเหมือนประเทศญี่ปุ่นเลย นี่ เขาก็จะปลูกไผ่แบบติดติดกันแบบเนี้ย นี่ฮะ ก็สวยงามไปแบบนึงฮะเดี๋ยวเราไปตามไกด์ก่อน นี่ไกด์แอบ หลบเข้าไปใน ช่อง ลอดตะเกีย โอ้นี่ไง มารีนาปาร์ค นี่ฮะบรรยากาศ ไหนไกด์ไปไหนแล้วไกด์ ไกด์เดียน่าไปไหนแล้วไกด์เดียน่า โอ้ หลบอยู่ฝั่งนี้เองไปเข้าไปดูก่อนสิ
แกอยากกินกันหนู
โอ้ไปดูนี่นี่มาดูเข้ามานี่ก่อน โอ้เขาห้ามนั่งนะเนี่ย มีลูกหมาเยอะเลย มาดูสิ น่าเข้ามา โอ้มันเป็นที่นั่งอ่ะดูสิ อืม สวยงามเลยอ่ะดูสิ เนาะ
เห็นไกด์ไหม
หืม อะไรลูก
เห็นไกด์ไหม
ไกด์อยู่ไหนล่ะ นี่มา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 ฝั่งนี้เลยเลยเลยฝั่งนี้มา โอ้นี่ก็ทำสวยเลยอ่ะ เนี่ย
ตามไกด์มาดิไกด์จะหา
ไปเลย
สัตว์
เนี่ยดูเขาทำเป็นเหมือนศาลาน่ะเป็นโครงเหล็กด้านล่าง เนี่ยแล้วก็เอาเป็นไม้ไผ่ทำเป็น
ตามไกด์มา
หลังคาฮะอ่ะไปแล้วเข้าไปเข้าไปอันนี้เป็น ซุ้มไม้ไผ่เข้าไป เข้าไปเข้าไปแล้ว ค่อยๆเดินไป อืม สวยงามเลยเนาะ โอ้ย นี่ไม้อะไร โอ้ นี่ฮะเป็นไม้ล้อมนะเนี่ย ไผ่ เข้าไปเข้าไป เข้าไป โอ้ไม้หลากหลายชนิดสวยงามเลย เร็วเข้าไป เงียน อะไรหรอก มาดูสิ มาดูสิ
ไม่ หนูอยากขับรถอะ
ไปดิไปขับสิ อู้เดี๋ยวน่าดู อู้ อู้ อือ เนี่ยดู นี่น่ามาดูนี่ลูก โอ
ป้าห้นูจะป้าไปในตัวนี้
นี่เป็น Transformer
ป้าเป็นในตัวสีชมพู
ไปดู Transformer
ป้าตัวสีทรานส์ฟอร์เมอร์สีฟ้าของหนูเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์สีเหลืองตัวใหญ่กว่า
ไปสิ ไป ไปดูสิ ไปจับดูสิ Transformer
ไดยัส ไดโนเสาร์
จริงเหรอ โอ้ชื่อเป็นชื่ออะไรนะ
ไดโนเสาร์
อ๋อ รู้ได้ไงว่าชื่อนี้
มันจะชื่อนี้
เหรอ แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้มันชื่ออะไร ไป ไปขับรถไป ไปขับรถสิ ไปแล้ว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 มาแล้วมามา ขับรถมาขับรถแล้ว ขับรถแล้ว ขับรถแล้ว นี่ดู สวยงามเลย ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ไกด์ไม่พาเที่ยวเลยนะ ไกด์ไม่แนะนำเลยนะนี่ อ่ะ นั่งเลย อ่ะ ดูสิ มือถึงไหมล่ะ ขึ้นได้ไหมล่ะ เอาเร็ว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 มาเร็วมา ขึ้นมา โอ้ เหรอ ใช่เปล่าล่ะ โอ้นี่เดี๋ยวหน้าดู
บ้อง
โอ้ Transformer
ตอนนี้เรามานะคะอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่
ไป
น
ขึ้นดูที่ขึ้นได้ไหมล่ะ
ญี่ปุ่นมีทรานส์ฟอร์เมอร์ด้วย ขับรถกัน
โอเค เข้าไป เข้าได้ไหมล่ะ โอ้เท่มากเลย นี่ดู โอ้ ขึ้นไป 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 ฮึบฮึบ โอ้โห นี่เลย สุดยอดเลย
ว่ามันใหญ่กว่าทรานส์ฟอร์เมอร์
จริงเหรอ ขับได้ไหมล่ะ ปิดประตูไหม
ปิดเลย
เออ ปิดเองเลยได้ไหมล่ะ
อย่าอย่าเพิ่งปิด
โอเค
เหนียว
อืม ขับเลย
ติ๊กติ๊กติ๊ก
บีบแตรหน่อย อือมือ ผู้ดูทะเบียน เก้าเจ็ดศูนย์หก แซด พืบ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 ดูรอบคันฮะ ดูดิ โอ้ เหมือนอยู่ในกรงเหล็กเลย
มาช่วยด้วย
เออ ดูสิ พืบพืบ
ประตูไม่ได้
ทำไมอ่ะ เฮ้ยขี้เกียจ นี่อยากได้หน้าปาก ด้านในมีอะไรบ้าง ใส่เกียร์ได้ไหมล่ะ จำ
แต่มันไม่มีที่ปิดแล้ว
แล้วรอบที่แล้วที่เรามาคราวแล้วเรา ลืมอะไรเปล่า ฮะ ลืมอะไรด้วย
ทำหายอ่ะ
เออทำอะไรหายล่ะ ปิดประตู ปิดประตู
ให้อาหารปลาด้วยอ่ะ ไม่อยากให้อะแต่ขี้เกียจ
ไปแล้ว ไปให้อาหารปลาไหมล่ะ อ่ะไปดูไปยืนอยู่ข้างล่างดูสิ
ไปขี่มอเตอร์ไซค์กัน
ไปขี่สิไปแล้ว ดูทูหนูไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูดิขึ้นไป เร็วเร็ว ขึ้นดู ไรเดอร์ โซ่ใหญ่มาก เอาเลยขึ้นไป ขึ้นเลย โอ้โห มือถึงไหมมือ
บอถึง
ถึงดูเอาหยิบดู จับดู โอ้ ดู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  ขยับไปอีกสิ ไหนถึงไหมล่ะ
เท้าจะหลุด
เหรอ โอ้ มีโซ่ด้วยนะนี่ ทำโซ่ด้วย
เอาส้มมาลูดอยู่
เราซื้อ อาหารปลาไหม ไป
เอาไปให้อาหารกัน
ได้ไปไปแล้วไปแล้วซื้อไปแล้ว
นะตรงไหน
ลงมาลงมาโดดลงเลย โดดลง ไปแล้ว
ปกติในเป็นรูอยู่เลย
มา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 เดินมาเลย
ไปโทรหาใครเนี่ย
ไปเร็ว
ไปโทรหามาม่า
ให้อาหารปลา
โทรหามาม่า
อาหารปลาเท่าไหร่ เอาขนมด้วยไหมล่ะ ระวังหมานะเออเออไปโทรกันดิไปโทร โทรกันดิ โอ้เปิดผิดเปล่า เอาเร็วๆไปหาไปเลือกอาหารปลา ปลาตรงไหนนะฮะ
ปลาสะใหญ่ค่ะ
อ๋อปลาสะใหญ่มาเร็วมาเร็ว อืม เท่าไหร่ยี่สิบบาทนะฮะแล้ว ถือไป นะ เอาขนมด้วยไหมล่ะ เอาขนมไปเลือกขนมด้วยไป ขึ้นไปเลยขึ้นไปนู่นน่ะขึ้นไป
ขึ้นได้ค่ะลูกขึ้นเลยค่ะ
ขึ้นเลย
ทำไว้ให้ขึ้นอยู่
อืมไว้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  โอเค โอเค เอาขนมอะไร เลือกขนมด้วยอ่ะนี่ตังค์ นี่เอาตังค์ไป เอาขนมอะไรเลือกสิ
เนี่ย
เอาไม่เอาเลยไปงั้น ไปไปไปเดินไปฝั่งนู้นไปให้อาหารปลาฝั่งนู้นเร็ว
ดูกันมาให้อาหารตรงไหน
นู่นสระใหญ่นู่น
ไหนไม่รู้จัก
ไปไปเดินนี้ โอเค อ่ะขึ้นไปเลย ขึ้นไปตรงนี้แหละ โอเค ปึ๊บเฮ้ยโอ้โห นี่นี่เนี่ยดู ปลาเลย โอ้ เดี๋ยวนะดู ดูปลาเยอะเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยเยอะมากเลย โอ้ ระวังหล่นไปนะ จับดีๆนะ ว้าวปลาเยอะเลยดูดิ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยเนาะ น่ากล้ากินไหม
กล้า
กล้าเหรอ
อันนี้เหรอกล้ากินเหรอ
ไม่ใช่ปลานะ
บัวกล้า
บอกกล้าเลยทำไมอ่ะ นี่ฮะ ลูกสาวกำลังให้อาหารปลาฮะซื้อถุง ยี่สิบบาทมาให้ ปลาเยอะเลยเนาะ แต่ว่าที่ให้อาหารปลาจะ
ไม่รู้หน่อย
ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนาะหรือว่าตรงนี้มันไม่ใช่ที่ของมันอาจจะเป็นที่ตรงฝั่งนู้นก็ได้เนาะ นู่นนะฝั่งนู้นก็ได้
แล้วตรงเขาบอกว่ามีน้ำผุดด้วยนะ
โอ้น้ำพุก็คือตรงนี้แหละงั้น ไหนปลาดูสิ โอ้โหดูเยอะเลย เยอะมาก โอ้ เนี่ย โอ้ปลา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  โอ้ยนี่หมดยังลูก
ยัง
ยังไม่หมดเหรอ โอ้โหนี่ปลาหลากหลายชนิดเลยเนาะ โอ้ย โอ้ยนี่ฮะปลาครับ โอ้ ยอดเลย หมดยัง
ได้หมดแล้วได้หมดแล้ว
โอเค นี่ฮะจะเป็นบรรยากาศการให้ปลาให้อาหารปลาอีกอย่างหนึ่งครับเดี๋ยวเราต่อไปเราจะไปเดินดูสถานีต่อไปครับ
อันต่ออันสุดท้ายอันสุดท้าย